ครับผมนุ๊กธนดลครับ
ไปไปเร็วครับ วันที่ 5 กุมภาพันธ์นี้
พบกับคอนเสิร์ตนะครับผมการรวมตัวหรือการจับมือของ6ต้าผู้จัด
โอ้
ปกตินี่ จะมีแค่ผู้จัดเดียวก็ยังอลังการแล้ว
ใช่ครับ ตอนนี้
อันนี้
ผู้จัดเลย
6ผู้จัดเลยคูณความอลังการคูณความยิ่งใหญ่เพิ่มขึ้นไปอีก
ใช่ ครับ
นะครับผม
โดยคอนเสิร์ตที่มีชื่อว่าฝนตกนะบ้านเต้าผู้จัดนะครับนี่
ฝนตกในบ้านเต้าผู้จัด
ใช่มีศิลปินทั้งหมด
ก็
6 คนด้วยกันมีใครบ้างครับ
ครับผมไม่ควรพลาดแน่นอน
ศิลปิน 6 คนมี
หนึ่งคือน้องออฟสเตทฟัก
อ๊อฟ สอง
สองน้องโอมพรชนะสามน้องเจนนี่
สี่น้อง
สี่นุกน้องนุก
มีน้องไข่มุก
เอา ไข่มุกเหรอ
น้องนุ๊กเดียวนี่เดียวนี่
เออ
แล้วก็มีนุกกับปายนะครับ แล้วก็
เออ
ที่สำคัญเลยมีศิลปินพิเศษอีกหนึ่งท่านครับ
ครับ ครับ
ทั้งที่ปายกับนุกก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใครเลยนะครับยังไงก็
ใช่ ผมขนาดพวกเราเป็นนักร้องด้วยกันเนี่ยเรายังไม่รู้เลยว่าจะเป็นใครนะครับก็ต้องรอลุ้น
ใช่ ใช่แล้ว
อ่า
มีแบบ stream live นะครับในราคา 199 บาท
สอง
บัตรเซอร์ไพรส์ครับรับเฉพาะต้องรอติดตามที่เพจของบ้านเต้าผู้จัดนะครับ
ใช่นะครับผมก็ตื่นเต้นขนาดพวกเราอ่านพวกเรายังตื่นเต้นเลย
ใช่ยังไงก็ฝากงานวันที่ 5 ของพวกเราด้วยนะคะขอบคุณครับ
ครับผม ฝากด้วยนะครับ